ทำแอนิเมชันเอง ใน canva ด้วยมือถือฟรี ไม่เสียตังค์
ไปที่วิดีโอ และก็เลือกวิดีโอมือถือ เลือกสร้างดีไซน์แบบ กดลูกศรข้างล่างค่ะย้อนกลับไปมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกองค์ประกอบข้างล่าง พิมพ์หาคำว่าสมมติว่าเราต้องการที่จะตกแต่งแอนิเมชันเกี่ยวกับสมาธิ เราก็พิมพ์ได้เลยนะคะ สมาธิ นี่ค่ะ ไปเลือกกราฟิก เสร็จแล้วอ่ะเลือกนะคะ รูปเพื่อที่ไม่ติดสัญลักษณ์นะคะ เพื่อที่นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์รูปแรกนะคะแล้วก็มือจับให้เกิดกรอบสีม่วงแล้วก็สามารถลากค่ะลากขึ้นลากลงนะคะซ้ายขวาได้เลยนะคะลากตำแหน่งที่เราต้องการ เช่นเดียวกันค่ะไปที่รูปที่2องค์ประกอบเมื่อกี้ผู้ชายต่อไปเราก็จะมาเป็นผู้หญิงโอเค ผู้หญิงเราก็เลื่อนนะคะมือจิ้มเลื่อนใหญ่ไปก็เลื่อนมานะคะ ผู้หญิงแหมประมาณนี้นะคะติดไว้ก็ได้ค่ะเลื่อนตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาใส่ข้อความนะคะเพิ่มข้อความนะคะเลือกข้อความนะคะจิ้มมาที่ข้อความเสร็จแล้วเราก็เลือกหาเทมเพลตข้อความอยากได้แบบไหนเราก็เลื่อนหาได้เลยที่ไม่ติดสัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์มุมขวานะคะ สังเกตดูกันนะคะสมมติรูปนี้โอเคนะคะ อันนี้มันจะซ้อนกันอยู่แล้วก็เปลี่ยนค่ะพิมพ์นะคะ เป็นคำพูดของเรานะคะ สมาธิ ฝึก สมอง เก่ง อันนี้ก็คือประมาณนี้นะคะ ขนาดฟอนต์เราก็ไปปรับขนาดฟอนต์ได้เหมือนกันขนาดฟอนต์เสร็จแล้วก็เลื่อนนี่ค่ะนะคะลากไปที่นะคะซ้ายมือมันก็จะปรับนะคะ ให้เล็กลงขนาดนี้ หรือจะพิมพ์ก็ได้ค่ะ พิมพ์ไปนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสมาธิฝึกสมองเก่ง นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ปรับคำว่าสมาธินิดนึงขนาดนะคะ ปรับขนาดให้มันเล็กลงนิดนึง ขนาดฟอนต์ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเลือกค่ะนะคะ เลือกองค์ประกอบเพิ่มเติมเพื่อให้ทำไมมีลูกเล่นมากขึ้นสมมติว่าอยากพิมพ์คำว่าลูกศร พิมพ์ได้เลยนะคะ ลูกศรมาแล้วเราก็ไปเลือกหาที่กราฟิก เสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปเลือกหาลูกศรที่ไม่มีนะคะ สัญลักษณ์มาหนึ่งนะคะ ที่เราชอบเลยได้เลยนะคะ รูปนี้มาแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็นะคะเอามือจิ้มเนี่ยค่ะตรงตำแหน่งนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบกลับหัวกลับหางมันกับตำแหน่งมันแล้วก็จิ้มเห็นไหมคะเอามือจิ้มที่ขอบมุมเพื่อปรับนะคะ ประมาณนี้นะคะถ้าเราต้องการที่จะคัดลอกลูกศรจิ้มค้างไว้ตรงนี้ค่ะกดปุ่มคัดลอกนะคะคัดลอกเห็นไหมคะ ลูกศรก็จะมาละนะคะอันนี้เมื่อกี้กดค่ะไว้หลายอันนะคะนี่ประมาณนี้โอเคพอเราได้นะคะภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราต้องการที่จะทำแอนิเมชันแล้วก็ไปจิ้มภาพสักหนึ่งภาพค้างไว้แบบนี้ค่ะนะคะเทคนิคเพื่อที่จะไม่ได้ต้องเสียเวลาจิ้มหลายครั้งก็ไปที่เพิ่มเติม3จุดเสร็จแล้วเราก็ไปเลื่อนหาคำว่านะคะเลือกหลายอันเลือกไปเลยค่ะอันที่2อันที่3อันที่4อันที่5อันที่6อันนี้เลือกหมดเสร็จแล้วกดเครื่องหมายกากบาทออกมาค่ะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ คือไปที่เคลื่อนไหวตรงนี้จิ้มไปเลยเสร็จแล้วเราต้องการให้มันเคลื่อนไหวแอนิเมชันแบบไหนเราก็กดเลือกได้เลยนี่จะมีตัวอย่างเห็นไหมคะ แล้วแต่นะคะว่าเราต้องการที่อยากจะได้แบบไหนแบบนี้ไหมโอเคเห็นไหมคะเป็นภาพแอนิเมชันเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ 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 โอเค เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ค่ะ ต่อไปเราต้องการที่จะดูค่ะ ว่ามันเล่นยังไงเราก็ไปกดสามเหลี่ยมตรงนี้ มันก็จะเป็นภาพนะคะ ให้เราดูก่อนที่เราจะดาวน์โหลด ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะนำมาใช้งานกดสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะลูกศรข้างบนมุมขวามือสุดนี้กดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเลือกวิดีโอนะคะ กดดาวน์โหลดได้เลย รอสักครู่นะคะ มันจะไปเซฟเก็บชิ้นงานเข้าที่อัลบั้มภาพของเราแล้วเราก็นำไปตกแต่งคลิปนะคะ ให้มีองค์ประกอบลูกเล่นน่าสนใจได้เลยเห็นไหมแบบนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องแชร์ค่ะนี่บันทึกไปยังภาพเรียบร้อยแล้ว
อยากแต่งภาพสวยเป็นต้องททท ทำทันที มีคำถามข้อสงสัยสามารถสอบถามใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ